สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเช่นเดิมนะครับ สัญญา channel มาแล้วช่องดีๆมีสาระมากันแล้วนะครับ วันนี้มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะฮะ นี่ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนหรือถ่ายน้ำเจ้า น้องกบนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ เราเปลี่ยนน้ำเราถ่ายน้ำนี่บางทีผมก็คิดอยู่เสมอว่า จะทำอย่างไรให้มันแบบใช้เวลาตรงนี้กับกิจกรรมตรงนี้ให้มันน้อยมากและก็มีประโยชน์มากที่สุดเนาะเพื่อนๆนะครับก่อนที่เราจะมา ทำกิจกรรมตรงนี้หรือออกแบบหรือรูปแบบในกิจกรรมตรงนี้แต่ละ วันหรือแต่ละเวลาที่เรามีกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านหรือทุกคนเนาะก็มีรูปแบบเป็นของตัวเองนะฮะ ถ้าเราแบบ มีกิจกรรมประมาณเหมือนอย่างผมหรือว่าเพื่อนๆก็อาจจะออกแบบหรืออาจจะมีวิธีเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะฮะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แต่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้ที่สัญญา channel มานำเสนอนี่ คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำกบเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่า เราก็มาเนี่ยครับทำเช่นนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเราเอาน้ำเดิมนะฮะน้ำเก่าที่เราได้ใส่เขา ไปเมื่อครั้งก่อนเนาะ เมื่อ สามสี่ วันก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอระยะวันระยะเวลา ที่ได้ เวลาหรือระยะวันที่เราต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายเขาเนี่ยถ่ายน้ำเขาเนี่ยด้วยในระยะวันเนี่ย สามถึงสี่ วันนะฮะ ก็คือประมาณถ้าเขายิ่งโตเนาะถ้าเขายิ่งโตเนี่ยน้ำเขาจะเริ่มเสียเร็วนะเพื่อนๆเสียง่าย แต่อย่างผมเองเนี่ยผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักไม่เกินสี่วันนะเพื่อนๆ ถ้าอย่างเร็วคือสามวันแต่อย่างช้าคือไม่เกินสี่วันเนาะ นะครับเราเอาน้ำเดิมนะเพื่อนๆน้ำเก่าออก ประมาณนี้นะเพื่อนๆเอาออกแบบนี้ทุกขวดนะเพื่อนๆแต่ละคอนโดแต่ละขวดเนี่ยเราก็ค่อยๆนำเขาออกมา ทิ้งหรือถ่ายเขาออก ไปทีละขวดสองขวดหรือทีละคอนโดสองคอนโดเนาะนะครับตัวนี้ตะกอนเยอะหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวต้องเขย่านิดนึง แต่การเปลี่ยนนี่ก็ต้องเอ่อ ทำเป็นแบบนุ่มนวลนิดนึงเหมือนกันนะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ย เขาเสียชีวิตหรือตายได้เหมือนกันเพื่อนๆเวลาผมถ่ายน้ำเนี่ยถึงเขาตัวโตขนาดนี้แล้วเนี่ยระยะอายุงานนี่อยู่ประมาณสัก เดือนกับสิบกว่าวันเนี่ยเพื่อนๆตัวเขาก็บางทีเขาน็อกน้ำได้เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะ แต่ฟังจากเพื่อนๆที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะเพื่อนๆน้ำไม่มีเลยครับ ไม่แน่ใจว่ากินน้ำหมดหรืออย่างไร <laughs> นี่ครับเพื่อนๆดูนะ นี่ครับแต่เราก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำเขาเช่นเดิมฮะแต่บางทีบางครั้งเราวางผิดเหลี่ยมไปแล้วก็ไปโดนช่องโดนรูที่มันเราได้เจาะไว้เนาะ หรือบางทีเขาดิ้นนะเพื่อนๆเขาดิ้นแบบเวลาเหมือนเห็นเราเงี้ยเดินผ่านเนี่ยเขาก็โดดตุกคลักตุกคลักอย่างเงี้ย เสียงเขาจะดังนะฮะเวลาเราเดินผ่านเขาคุ้นเคยกับเรามากเวลาเราเลี้ยงเขาไปสักพักเนี่ย แล้วขวดเขาเนี่ยอาจจะกลิ้งแล้วก็ ผิดเหลี่ยมไปแล้วก็เหลี่ยมที่เราเจาะรูไว้นี่ก็กลายเป็นว่าอยู่ด้านล่างแล้วแล้วน้ำมันก็ ออกไปหมดแบบเหมือนเมื่อเมื่อเมื่อขวดตะกี้นะเพื่อนๆนี่ครับการนำเขาออกมาเททีละขวดนะครับแบบนี้เนี่ย การใช้เวลาตรงนี้นะเพื่อนๆกิจกรรมตรงนี้ที่ผมได้ เอ่อที่ที่ที่จะบอกหรือ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเนี่ยทำเช่นนี้เนี่ยมันใช้เวลาการให้น้ำหรือเปลี่ยนน้ำหรือถ่ายน้ำเขาเนี่ย ค่อนข้างเร็วนะเพื่อนๆและก็ประหยัดเวลาด้วยนะฮะ แล้วเราทำเวลาได้แบบรวบรัดเลยทีเดียวนะเพื่อนๆเพราะว่า และเวลาที่เหลืออยู่เราก็ไปทำอย่างอื่นได้อีกเนาะเพราะว่าการที่เราทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนี่ บางทีบางครั้งนี่ เราอาจจะฉุกคิดไปว่า เราก็อยากจะมีเวลาที่ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกเนาะ อย่างเช่นว่าอาจจะไป สวนไปไร่ไปนาหรือออกไปดูต้นกล้าที่เราได้เพาะไว้อะไรไว้ภายในสวนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าเวลาวันๆนี่มันค่อนข้างไวและค่อนข้างเร็วนะครับเวลาเราถ่ายน้ำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยครับเราก็เราเอาน้ำเก่าออกเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เนี่ยครับเราก็เอาน้ำเดิมเนี่ยครับดันเข้าไปเช่นเดิมอย่างนี้นะเพื่อน แล้วน้ำใหม่ที่เราดันเข้าไปนี่ ก็คือการใส่ของตัวน้ำนี่มันค่อนข้างจะเร็วนะเพื่อนๆก็คือน้ำในขวดเนี่ยเขาจะไม่ขุ่น แบบเหมือนตอนที่เราหรือเราอาจจะไม่ได้นำน้ำเก่าออกเนาะแต่เราบางคนบางท่าน ก็ดันน้ำใหม่เนี่ยเข้าไปเลยแล้วก็ปล่อยให้น้ำเก่านี่ ออกมาคือดันดันน้ำ ใหม่เข้าไปให้น้ำเก่ามันมันออกมาจากจากรูหรือท่อที่เราได้ทำที่ระบายน้ำไว้หรือที่ให้อาหารไว้นะเพื่อนๆ คือเดิมทีผมเองก็ใช้ วิธีแบบนั้นเหมือนกันนะฮะก็คือการที่ เราเอาน้ำใหม่เนี่ยเติมไปเลยแล้วก็ให้ไปดันน้ำเก่าที่อยู่ในขวดออกแต่ค่อนข้างใช้เวลานานนะเพื่อนต่อขวดเกือบเกือบ ร่วมๆนาทีเลยทีเดียวฮะต่อขวด เกือบเกือบสามสิบวิหรือว่า สี่สิบวิเลยทีเดียวต่อขวดนะฮะ เที่ยวก่อนๆนั้นนี้ตามที่ผมเอ่อพอพอจะ จะจับเวลาที่ที่เราได้ทำแต่ละขวดหรือเฉลี่ยเวลาได้แต่ละขวดคือก่อนหน้านี้เนาะก่อนที่เราจะไม่ได้คิดและออกแบบหรือคิดในวิธีเช่นนี้นะเพื่อนๆก็เลยเสียเวลาค่อนข้างมากผมก็คิดเป็นพักอยู่เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงให้ เสียเวลาแล้วก็ ให้ น้อยที่สุดหรือเสียเวลาให้แบบรวบรัดที่สุด แล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดเนาะ เนี่ยครับเราก็เติมน้ำทีละขวดนะเพื่อนๆทีละคอนโดเช่นเดิมนะเติมน้ำเข้าไป แบบนี้นะเพื่อนๆแต่น้ำในขวดก็ก็เรียกอะไรเราเติมเร็วนะเพื่อนๆนะครับแบบเนี้ยเติมไปปุ๊บน้ำก็เขาก็จะใสเลยใสแล้วเราก็ก็คือ ได้ที่เลยว่างั้นว่าก็คือนะครับเราฉีดไปน้ำเก่าก็ไม่มีแล้วเพียงแต่ว่ามีละอองเศษอาหารหรือว่า เศษที่เขาได้ขับถ่ายออกมาเล็กน้อยนะเพื่อนๆแล้วก็น้ำก็ใสแป๊บเดียวนะนะครับไม่ไม่ไม่ถึง สิบวินะเพื่อนๆไม่ถึง เต็มที่ไม่เกินยี่สิบวิไป แต่สิบวินี่ผมว่าน่าน่าจะโอเคอยู่ด้านน่าจะได้เวลานั่นแหละเพราะว่าความรวดเร็วนี่ค่อนข้างเร็วมากแต่ละขวดแต่ละคอนโดที่เติมไป นะครับเราก็เติมไปอย่างเงี้ยเพื่อนทีละขวดทีละคอนโด และพอพอเราทำตรงนี้เสร็จปั๊บ คือความรวดเร็วมันมันมันเร็วมากแล้วเราก็มีเวลาที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเนาะ นะครับทีละคอนโดแต่จริงๆผมเปลี่ยนน้ำทีถ่ายน้ำทีนี่ ร้อยกว่าขวดนะเพื่อนๆกบในขวดหรือกบในคอนโดที่เราได้ได้เลี้ยงไว้นี่รู้สึกจะอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบขวดนะ แต่ถ้า แต่ถามว่า ความเป็นจริงที่ที่ที่ผมได้ได้ได้ทำคลิปในตอนนี้ให้ดูเนี่ยก็คือผมแค่เว้นวรรคไว้เพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบขวดนะเพื่อนๆคือผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าความเร็วที่เราได้ได้ทำเนี่ยมันไม่ได้แบบ ช้าหรือว่าเสียเวลามากอย่างที่ผมได้กล่าวและ ได้บอกไปเนาะนะครับเราก็เสียเวลาไม่มากกันเพื่อนตรงเนี้ยแป๊บเดียวครับเพื่อนๆใส่แต่ละขวดแต่ละขวดเสร็จ เราก็ เดี๋ยวเรา ล้างขวดหรือเติมน้ำให้เขาเรียบร้อย ตามที่เราตั้งใจแล้วนี่ เราก็เอาไปวางเรียงตามลำดับชั้นของเขาเนาะตามแต่ละชั้นแต่ละคอนโดเขาไป ก็คือการใช้เวลาตรงนี้นี่ ไม่เกินยี่สิบนาทีฮะสอง เอ่อ รู้สึกจะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบขวดเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีพอๆกับการให้อาหารของเขา ในในในช่วงหลังๆนี้ที่เราได้ออกแบบเกี่ยวกับเวลาหรือควบคุมเวลาได้นะเพื่อนๆแป๊บเดียวครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ผมเองก็ ไม่ได้คิดตรงนี้นะไม่ได้คิดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้นะเพื่อนๆผมก็แค่เปิดปากขวดนะฮะในช่วงแรกๆเลยที่เราได้ได้ให้อาหารหรือว่าได้ ได้เอ่อได้เปลี่ยนน้ำเขาเนี่ยผมเปิดฝาขวดทีละขวดนะเพื่อนๆผมเองไม่ไม่ไม่ได้ฉุกคิดว่าการที่ทำเช่นนั้นเนี่ยมันมันเสียเวลาค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพียงแต่ผมมาดูอีกทีว่าถ้าเราทำเช่นนี้เนี่ยมันค่อนข้างเร็วและก็ใช้เวลาน้อย นะครับเพื่อนๆเจ้าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวล็อตแรกๆนะเพื่อนๆเนี่ยไซส์เนี่ยจะเป็นตัวแรกๆที่เราได้ได้ทำการเลี้ยงเขาขวดใหญ่เมื่อก่อนขวดนี้จะมีอยู่สามตัวนะเพื่อนๆแต่เขากัดกัน เขาชอบกัดกันเขาชอบแย่งอาหารกันเริ่ม แล้วผมก็เปลี่ยนเขาออกไปไปอยู่ขวดอื่นๆนะฮะกลายเป็นว่าขวดนี้ก็ให้อยู่ตัวเดียวเนาะแต่เพียงถ้าเราจริงๆถ้าเราใส่เขาลงไปเนี่ยเพื่อนๆประมาณสัก ตัวหรือสองตัวเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะถ้าเพื่อนๆเลี้ยงเนาะถ้าเพื่อนๆมีกิจกรรมประมาณอย่างผมเนี่ย ก็คือเพื่อนๆพยายามเอาไซส์ให้เขาเท่าๆกันนะเพื่อนๆลูกกบเนี่ย น้องกบเนี่ยเอาเอาไซส์ของเขาประมาณเท่าๆกันเขาจะไม่กัดกันนะแต่ถ้า ถามเป็นว่าถ้าเกิดเขาตัวเล็กหรือตัวใหญ่กว่ากันเนี่ยตัวเล็กเนี่ยเขาจะโดนทำร้ายนะครับเพื่อนๆจะโดนรังแกแล้วก็จะล้มตายไปเพราะว่าเขาโดนกัดอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยเขาเจ็บเขาเป็นแผลเขาก็ ล้ม แต่เกี่ยวกับการให้ อาหารของเขาแต่ละครั้งนี่ มันค่อนข้างเร็วอย่างที่ผมบอกเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราทำแบบ อย่างที่ผมได้ให้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ย้อนดูก็น่าจะเข้าใจว่าการให้อาหารหรือการเปลี่ยนน้ำเนี่ยหรือการถ่ายน้ำเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับเพื่อนๆนะครับดูการ เอ่อเราถ่ายน้ำเสร็จนะฮะตัวเขาแต่ละตัวนี่ใสปิ๊งเลยทีเดียวเพื่อนๆดูนะนี่ครับดูความร่าเริงของเขานะดูความสวยสดงดงามนะครับผมสีเขาเนี่ย นี่ครับนี่ไซส์เขานี่อยู่ประมาณสัก สามนิ้วได้นะเพื่อนๆสามนิ้วกว่าๆได้เริ่มโตแล้วฮะอยู่อายุตอนนี้อยู่ประมาณเดือนกับอีกสิบวันนะเพื่อนๆเดือนกับอีกสิบวัน นะครับตามอายุงานที่ผมได้ได้ได้เช็คดูจากวันที่ที่ผมได้ได้เลี้ยงเขามาเนาะดูความเจริญเติบโตก็ถือว่าโอเคครับเพื่อนๆดูการถ่ายน้ำแล้วตัวเขานี่ใสมากฮะ นี่ครับ แล้วก็ความรู้สึกของเขาก็มีความเรียกอะไรร่าเริงเนาะถ้าเป็นคนเราเขาก็จะร่าเริงเนาะ นะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวบ่ายๆอีกรอบก็คงจะมาให้อาหารรอบที่สองนะฮะเพื่อนๆวันนี้ช่วงเช้านี่ผมให้ไปแล้วเมื่อประมาณตีห้าครึ่งนะ แล้วก็มาอาบน้ำให้เขาหรือเปลี่ยนน้ำให้เขาในช่วงสายๆประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดโมงกว่า ถึงสองโมงได้นะเพื่อนเพราะว่าผมเปิดร้านเสร็จก็มานั่งนั่งนั่งเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำเขาต่อ แต่ในช่วงบ่ายเราก็คงได้มานั่งให้อาหารหรือเปลี่ยนอาหารเขาอีกนี่ครับพี่เบิ้มตัวนี้ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆใหญ่กว่าเขารู้สึกจะกินอาหารเก่ง ตัวนี้ก็รองๆลงมาฮะเพราะว่ากินอาหารแต่ตัวนี้ตอนที่มาตอนนั้นนี่พร้อมกันเนี่ยเขารู้สึกไซส์เล็กนะเพื่อนกบพวกนี้ที่เราเลี้ยงนี่ ที่หมายถึงว่าข้อดีของเขาเราเลี้ยงแต่ละตัวหรือเลี้ยงแบบ ภายในขวดหรือในคอนโดแบบนี้อย่างที่เขาเรียกหรืออย่างที่เขา ว่ากันเนี่ยครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีข้อดีอยู่ว่าเราเลี้ยงเขาง่ายนะเพื่อนๆ การดูแลและการบริหารจัดการถ้าเราเข้าใจและเราพลิกแพลง ใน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 แต่ละ กิจกรรมในแต่ละ การให้อาหารหรือแต่ละการเปลี่ยนน้ำหรือถ่ายน้ำเนี่ยเขาจะเลี้ยงง่ายครับเพื่อนๆและเขาก็จะไม่เป็นโรคด้วยนะเพื่อนๆนะ เขาไม่จำเป็นต้อง เอ่อนำยารักษาโรคมาให้เขาอะไรเขานะฮะเพื่อนๆไม่ไม่จำเป็นนะฮะผมเลี้ยงด้วยอาหารปกติโดยที่แบบไม่ต้องใช้เอ่อเรียกอะไร แบบสูตรโปรตีนสูงเหมือนเพื่อนๆเขาเลี้ยงกันนะฮะผมเลี้ยงแบบ ก็คือหัวอาหารแต่มันไม่ใช่โปรตีนสูงเนาะแต่เราก็เลี้ยงไปแบบตามอายุวันอายุเวลาแต่ผมก็เคยคิดว่าจะลองให้เขากินโปรตีนสูงดูว่า เขาถ้าเขาได้ทิ้งกินหรือเขาได้ทานเนี่ย เขาคงจะโตและโตเร็วยิ่งกว่านี้นะเพื่อนนี่คือเอ่อขวดก่อนหน้านี้ที่ผมได้เปลี่ยนไปนะเพื่อนๆช่วงระยะก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปให้ ไม่ ประมาณ ยี่สิบ หรือ สี่สิบคอนโดให้เพื่อนๆได้ดูรอบหลังเนี่ยก็คือผมถ่ายไปเกือบหมดแล้วนะเพื่อความรวดเร็วผมก็นะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าที่ผมทำไปเนี่ยใช้เวลาไม่นานเพื่อนๆใช้เวลาเพียงน้อยนิด แล้วก็เนี่ยครับเราเสร็จจาก การถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำแล้วก็นำเขามาวางครับทีละขวดเช่นนี้นะเพื่อนๆครับ นะครับแบบนี้นะฮะ การเลี้ยงเขาในคอนโดนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีเอ่อมีข้อดีอยู่ก็คือการเขาและเขาก็ไม่กัดกันและเขาโตก็โตแบบ โตเร็วนะเพื่อนๆเวลาเขากินอาหารเขาก็ไม่แย่งกันเนาะ เขาไม่แย่งกันเขาไม่กัดกันและเขาก็ โตไว โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือมีเวลา เช่นไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะให้สัญญา channel กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืม ทักทายกันมาใต้คลิปนะฮะคอมเมนต์ทักทายกันมาใครมีสูตรไหนใครมี ข้อคิดแง่คิดดีๆก็แลกเปลี่ยน คอมเมนต์กันมาทักทายกันในใต้คลิปกันได้นะครับเพื่อนๆสัญญา channel ยินดีรับฟังเนาะ ยินดีรับฟังและก็ยินดีที่จะนำไปปฏิบัติให้การทำคลิปในจุดตรงนี้นะฮะในรูปแบบนี้ที่เพื่อนๆอาจจะ เคยได้รับเห็นรับรู้มาหลายๆคลิปแล้วก็จะทำให้ดียิ่งๆขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าการที่เรามีความรู้หรือมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่แบ่งๆเพื่อนๆให้ได้รับชมได้รับรู้นี่ ผมว่าเป็นอะไรที่มันดีนะเพื่อนๆเป็น อะไรที่มันแบบทำให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ในกิจวัตรหรือกิจวันประจำวันของเราเนาะ เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเราแต่ละท่านแต่ละคนบางทีบางครั้งก็อาจจะคิดหรือออกรูปแบบในจุดที่เรา เอ่อ ลืมฉุกคิดไปในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้ได้นี่ เรายิ่งนำเสนอนี่เพื่อนๆยิ่งรับรู้นี่ผมว่ายิ่งเป็นอะไรที่ดีสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเอ่อ เรียนรู้แล้วก็พอที่จะบอกเพื่อนๆได้ผมว่าเป็นบุญหรือเป็นทานชนิดหนึ่งนะเพื่อนๆอีกแบบหนึ่งนะ ผมว่าการที่เรารู้แต่เราไม่ได้เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ด้วยนี่ ผมถือว่าเราเก็บไว้คนเดียวมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเนาะเพราะว่าอาจจะบางทีบางครั้งเราล้มหายตายจากไปความรู้ตรงนี้ก็ไม่ได้มีเกิด มีผลมีอะไรแก่สังคมหรือแก่เพื่อนๆของเรานะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแชร์ความคิดกันนะครับอย่าลืมทักทายกันมาใต้คลิปนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผม เพราะว่าสัญญา channel ยินดีรับฟังนะฮะทุกๆความคิดทุกๆความคิดเห็น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆกดติดตามให้สัญญา channel กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอย่างไรเดี๋ยวมา หาคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะฮะเพื่อนๆเพราะว่า สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็เวลาก็เหลือน้อยนิดแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้เช่นไรก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ